จ๊ะเอ๋สวัสดีค่ะ ค่ะปุ๊กก็มาไดย่านะคะ ไดย่าไม่ได้ทำคอนเทนต์นะคะ ได้จริงๆ ปุ๊กเป็นคนทำเอาจริง โห ทำไมอะเวลาไม่ทำอะไรทำไมไม่ไม่นี่การเวลาทำไอ้นี่ทุกทีเลยหืม ค่ะ ตอนนี้นะคะ ปุ๊กรู้สึกว่า ปุ๊กเบื่อ เบื่อโลกโซเชียลมากเลย ปุ๊กอยากถามว่า ปุ๊กไปทำอะไรให้ใครหรือเปล่า ปุ๊กไม่เคยทำอะไรให้ใครเลยนะคะ ทำไมปุ๊กโดนเยอะมาก เนาะ โดนเยอะมากเลย แต่ปุ๊กอยากแบบว่า ต่างคนต่างอยู่กันได้ไหมอะ ปุ๊กยังไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับ คุณเลย แล้วทำไมคุณถึงทำกับฉันได้ อยากจะรู้จัง หืม ไม่รู้ดิทุกวันเนี้ย มัน มันหาความจริงใจยากเนาะ ยากมาก จมูกปุ๊กไปโดนอะไรมา จมูกเด่นๆ เหมือนน้องหมาเลย จมูกเด่นๆ <laughs> ค่ะ ที่ปุ๊กออกมาระบายนี่ปุ๊กรู้สึกว่ามัน มันน่าเบื่อ มันน่าเบื่อแล้วก็อึดอัด อยากจะอะไรแรงๆ แต่ก็ไม่อยากทำ เพราะว่า มันเป็นอะไรที่ว่ามันทำไปแล้วมันก็ไม่มีผลดีกับตัวเรานะคะ แล้วก็ญาติพี่น้องเรามาเห็นมันก็รู้สึกว่า เราจะทำให้เขาอับอายขายขี้หน้าด้วย และอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราไม่ทำดีกว่า ก็แล้วแต่ถ้าใครอยากจะ คิดจะไอ้นี่ปุ๊ก ก็เชิญตามสบาย เพราะว่าปุ๊กไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับคุณและไม่เคยรู้จักคุณด้วยนะคะ ค่ะ จะทำอะไรก็ทำไปเลยค่ะ เชิญค่ะ ตามสบายเลยค่ะ คิดว่าสิ่งที่ทำมันดีนะคะ สิ่งที่ทำมันดี มันดี มัน มันแบบทำให้คุณมีความสุข ก็ทำไปเลยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าปุ๊กไม่ได้สนใจ ปุ๊กก็ทำนาของปุ๊กไป ปุ๊กก็ทำ ค่ะ เดี๋ยวปุ๊กจะพามา ทำความสะอาดนะคะ แป๊บหนึ่ง ทำไปแล้วเมื่อเช้านะคะ เมื่อเช้าก็ทำไป แล้วก็ หว่านปุ๋ย มีมา มาหว่านปุ๋ยด้วย นะคะ ตัดแต่งกอกล้วยให้สะอาดจ้า นะคะ หุ่นอาจจะไม่สวยนะคะ ตอนนี้เขา ไอ้นี่การเรื่องหน้าตาเรื่องหุ่นนะคะ แต่ปุ๊กไม่ได้สนใจอะไรเลยกับเรื่องหุ่นเรื่องหน้าตานะคะ ทำงานดีกว่า นะคะ คนเราทุกวันนี้ ทำไมต้องเอาหน้าตาเอาหุ่นมาวัดกันปุ๊กไม่เข้าใจ ความดีความเข้าใจซึ่งกันและกัน มันไอ้นี่กันไม่ได้เหรอ เลยต้องใช้หน้าตาใช้หุ่น มาเปรียบเทียบกัน คนเราอ่ะ ไม่ว่า ใครทั้งนั้นแหละ แม้แต่ญาติพี่น้องเราเอง เรายังไม่รู้ใจเขาเลย ว่าเขาเป็นยังไง ทุกวันนี้ไม่รู้ว่าจะเอาอะไร วัด ว่าคนที่เราคบกัน คนที่เราคุยกัน คนที่เรา ใช้นิ้ว จิ้มหนังสือคุยกัน เป็นคนยังไงจิตใจเป็นยังไง ขนาดเห็นกันซึ่งซึ่งหน้า ยังทำกันได้เลย นะ ปุ๊กขอ ขอระบาย ตามอีกอย่างหนึ่ง ขนาดคนไม่รู้จักกัน ยังเล่นกันแบบโอ้โห ไม่รู้ว่า ไปโกรธกันตั้งแต่ชาติปางไหนเนาะไม่เข้าใจ ยุคนี้ไม่รู้ยุคอะไร ยุค นิ้วจิ้มตัวหนังสือเหรอ ใช้นิ้วจิ้มเอา ปุ๊กอะไม่ได้ใช่คนดีนะปุ๊กก็คนคนไม่ดีมาก่อน ทุกคนน่ะมีประวัติทุกคน แต่ถามว่าอายุป่านนี้แล้ว เราสามารถที่ จะ รู้จักคิดรู้จักอะไร บ้างเพราะว่าเราก็อายุขึ้นทุกวันทุกวันอายุมากขึ้นทุกวันทุกวัน แต่ก็ไม่รู้สิบางคนก็อาจคิดไม่ได้บางคนก็อาจคิดได้ ค่ะ ปุ๊กคิดว่าเนาะ ต่างคนต่างอยู่แล้วก็ ทำ ผลงานของตัวเองออกมาให้มันดีๆดีกว่าและอย่างหนึ่งการจะลงเพลงรักเพลงอะไร มันก็แล้วแต่ว่า ช่องนั้นจะ อารมณ์ไหนจะอะไรไหนปุ๊กว่ามันไม่จำเป็นที่ว่าจะต้องแบบโอ้ต้องลงเพลงรักให้คนนั้นต้องลงเพลงรักให้คนนี้ปุ๊กว่ามันไม่ใช่นะคะ มันแล้วแต่อารมณ์ค่ะแล้วแต่อารมณ์แล้วแต่ไอ้นี่อยากลงก็อยากลงนะคะแต่ว่า อยากทำอะไรก็ทำเพราะว่าช่องเรานะคะแต่ว่า ต่างคนต่างอยู่กันดีกว่าสร้างผลงานดีๆออกมา ปุ๊กคิดว่ามันน่าจะดีกว่านะดีกว่าแบบ มาคอยนั่นคนนั้นคนนี้ปุ๊กว่ามันดูแล้วไม่โอเค ว่าไหมคะ ปุ๊กก็ไม่มีอะไรมากหรอกค่ะปุ๊กแค่มาระบายระบายเฉยๆเพราะว่าปุ๊กโดนเยอะมากซึ่งไม่รู้จักกัน แล้วโดน นะคะ ปุ๊กก็คลิปนี้ก็ขอไว้เท่านี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวปุ๊กจะต้องทำงานต่อ เดี๋ยวก็จะกลับบ้านแล้ว ไม่แน่ อาจจะเห็นไลฟ์สด ปุ๊กที่นี่ก็ได้นะคะ ค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็สวัสดีค่ะ มือปุ๊กดำนะคะ เดี๋ยวโดนเอาไปล้ออีกว่ามือดำฟันห่างอย่างนั้นอย่างนี้หลายอย่างนะคะ ที่เอาไปเปรียบเทียบกันปุ๊กว่ามันไม่จำเป็น คนเรามันอยู่ที่ใจ ใจคนเรามันเป็นยังไง มันไม่เกี่ยวกับหน้าตา มันไม่เกี่ยวกับหุ่น มันไม่เกี่ยวกับอะไรทั้งนั้น มันอยู่ที่จิตใจและนิสัย ของคน นะคะ ปุ๊กไม่ใช่คนดี แต่ปุ๊กก็แค่แก้ไขตัวปุ๊กได้ นะคะ เดี๋ยวปุ๊กก็โดนอีก โอ้ยแม่คนดี ไม่ดีค่ะ ปุ๊กก็เป็นคนเทาๆเหมือนกัน ที่ผ่านมา อายุปูนนี้แล้ว ไม่มีใครดีร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ค่ะ บ๊ายบายจ้า